สาม ตลาดค้าส่งโคมไฟยอดฮิตของจีน โคมไฟไม่ได้เป็นเพียงของตกแต่งบ้าน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของสไตล์และรสนิยม ซึ่งประเทศจีนถือเป็นแหล่งผลิตและส่งออกโคมไฟรายใหญ่ที่สุดของโลก ด้วยความพร้อมทางด้านวัตถุดิบ เทคโนโลยี เครือข่ายผู้ผลิต ทำให้โคมไฟหรืออุปกรณ์ส่องสว่างทุกประเภทจากจีนมีคุณภาพ หลากหลายและราคาคุ้มค่า เหมาะสำหรับผู้ประกอบการคนไทยที่กำลังมองหาโคมไฟเพื่อนำเข้ามาขายต่อ หรือผู้รับเหมาตกแต่งภายในที่ต้องการสั่งสินค้าในราคาส่ง และนี่ก็คือ สาม ตลาดค้าส่งโคมไฟยอดฮิตของจีน ที่แรก ถึงแม้ว่าฝอซานจะเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องเฟอร์นิเจอร์ แต่รู้หรือไม่ ใจกลางเมืองฝอซานมีตลาดค้าส่งโคมไฟเช่นเดียวกัน เป็นตลาดค้าส่งที่คนไทยนิยมเรียกกันว่า ตลาดโคมไฟเลอฉง เป็นตึกที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตึกซุ่นเหรียญเหนือ ภายในมีการออกแบบและตกแต่งอย่างหรูหรา มีร้านค้าจำหน่ายโคมไฟและอุปกรณ์ส่องสว่างทุกประเภท ตั้งแต่แชนเดเลีย โคมไฟแขวน โคมไฟติดผนัง และโซลูชัน smart lighting หรือแม้แต่อุปกรณ์ต่อวงจรไฟฟ้าก็ตาม โดยสินค้าที่ตลาดแห่งนี้จะเป็นเกรดงานคุณภาพ ดีไซน์โมเดิร์น เช่นแชนเดเลียที่ได้แรงบันดาลใจจากปีกนางฟ้า หรือแชนเดเลียดีไซน์เถาวัลย์ไม้เลื้อย ประดับด้วยคริสตัลหลากหลายสีสัน ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ซื้อเพื่อนำไปใช้งานเอง หรือแม้แต่กลุ่มธุรกิจโรงแรมและคอนโดมิเนียม ถัดมากับแหล่งค้าส่งยอดนิยมของเมืองจงซาน เมืองที่อยู่ใกล้กับเมืองฝอซาน สามารถเดินทางได้ด้วยรถยนต์เพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น กับ Global Brand Lighting Center เป็นตึกจัดแสดงสินค้าประเภทโคมไฟขนาดใหญ่ มีจำนวน สิบเอ็ด ชั้นด้วยกัน ภายในมีการตกแต่งด้วยดีไซน์ที่ทันสมัย เพื่อรองรับการจัดแสดงสินค้าแบรนด์ชั้นนำที่มีชื่อเสียงระดับโลก ทั้งแชนเดเลีย โคมไฟเพดาน และโคมไฟติดผนัง ทำจากวัสดุคุณภาพเกรดพรีเมียม ผสมผสานกับไอเดียสร้างสรรค์ ทำให้โคมไฟที่นี่มีความแปลกใหม่ โดดเด่นไม่เหมือนใคร เช่น การนำหินอลาบัสเตอร์ มาทำโคมไฟหลายขนาดหลายดีไซน์ หรือแชนเดเลียดีไซน์คล้ายโครงกระดูกขนาดใหญ่ ตอบโจทย์กลุ่มนักออกแบบหรือสถาปนิกที่มองหาโคมไฟดีไซน์สวยแปลกใหม่ ที่ผลิตจากวัสดุคุณภาพและที่สุดท้ายกับตลาดค้าส่งโคมไฟยอดนิยมของผู้ประกอบการคนไทย กับซินซิงจงลู่ ถนนค้าส่งโคมไฟ ถนนที่มีร้านจำหน่ายโคมไฟตลอดทั้งเส้น แบ่งออกเป็นซอยย่อยๆจำนวนมาก สินค้าหลากหลายตั้งแต่แชนเดเลีย โคมไฟแต่งสวน โคมไฟแต่งบ้าน และโคมไฟเชิงพาณิชย์เป็นตลาดค้าส่งยอดนิยม ทั้งในกลุ่มผู้ประกอบการคนไทยและผู้ใช้งานทั่วไป เพราะด้วยสินค้าที่มีคุณภาพ ในราคาที่ย่อมเยากว่าท้องตลาดทั่วไป เรียกได้ว่าสามารถหาซื้อแชนเดเลียในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้น ทั้ง สาม ตลาดค้าส่งไม่ใช่เพียงแค่จำหน่ายโคมไฟในราคาส่งเท่านั้น แต่ยังรับผลิตโคมไฟที่สามารถเลือกวัสดุและดีไซน์ได้ตามต้องการอีกด้วย เพราะร้านค้าโดยส่วนใหญ่คือโรงงานที่มาเปิดหน้าร้านเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการขายส่ง ผู้รับเหมา นักออกแบบภายในและสถาปนิกก็สามารถมาที่นี่ได้ ตอบโจทย์ทุกความต้องการโดยเฉพาะในเรื่องของราคา เพราะที่นี่คือแหล่งผลิตและส่งออกโคมไฟที่ใหญ่ที่สุดของโลกนำเข้าหรือเดินตลาดค้าส่งเฟอร์นิเจอร์ที่ประเทศจีน ต้อง The Hub Furniture